กรณีที่ลูกหนี้ร่วมกันหลายคนมีหน้าที่ต้องร่วมกันชำระให้แก่เจ้าหนี้โดยมิอาจแบ่งชำระหนี้กันได้ เมื่อลูกหนี้ร่วมคนหนึ่งได้ทำการชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ไปแล้ว ลูกหนี้ร่วมผู้นั้นจึงได้รับช่วงสิทธิ์ของเจ้าหนี้ ตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายและมีสิทธิฟ้องไล่เบี้ยเอากับลูกหนี้ร่วมคนอื่น ซึ่งเป็นการรับช่วงสิทธิตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สองร้อยยี่สิบเก้า อนุ สาม ซึ่งอายุความในการไล่เบี้ยกรณีดังกล่าวข้างต้นมีกำหนดอายุความ สิบ ปีตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสามสิบ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองสามเจ็ดศูนย์ทับสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท.ให้คำปรึกษา-ดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษา เท่านั้น ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า หก ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า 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 ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หนึ่ง สอง เก้า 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 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกดติดตาม ขอบคุณค่ะ